สวัสดีค่ะทุกๆท่านห่างหายกันไปนานใช่ไหมคะสำหรับ Tarot the Series นะคะในวันนี้นะคะครูก็จะมาเล่าสั้นๆนะคะเป็นเพราะมีบางคนบอกว่าห่างหายกันไปนานเลยก็อยากจะให้มาเล่าสั้นๆก็มาเล่าสั้นๆกันแล้วกันเนาะเอ่อก็เอาเป็นว่ามันก็จะเป็น เป็นไพ่หกถ้วยกันละกัน ไพ่หกถ้วยเนี่ยต้องบอกว่า เราก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ เอ่อคนรักเก่า นะคะแล้วก็อาจจะแถมไพ่อีกใบหนึ่งด้วยว่า Tarot the Series คราวนี้มีไพ่ Empress ด้วย Empress ก็แปลว่าแม่ใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือมันใช้ Empress ไม่ได้หรอกเป็นเพราะว่า ถ้าเป็นในลักษณะคนที่ เป็นแม่แล้วไม่ใช่แม่เราโดยตรงใช่ไหมคะแต่ว่า เป็น แม่ทูนหัวเป็นแม่เลี้ยงแม่สามีอะไรประเภทนี้ ก็จะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ Empress นะแต่จะเป็นไพ่ ราชินีเหรียญเท่าที่เจอนะเป็นไพ่ราชินีเหรียญแล้วก็หัวกลับคือแสดงถึงความเป็นแม่นั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่แม่เรานะคะเป็นแม่สามีแม่ทูนหัวแม่อุปถัมภ์อะไรประมาณนี้ ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือ เอ่อเล่ากันสั้นๆว่า ก็มีผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งเขาก็รักกันแล้วก็แต่งงานกันใช่ไหมคะทีนี้ ในการรักกันแล้วแต่งงานกันเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าครูเนี่ย เอ่อแม่ของผู้ชายเนี่ยเขาไม่ชอบเลยแม่ผู้ชายเขามีความฝังหัว ฝังหัวอยู่ตรงที่ว่าลูกค้าครูเนี่ย ไปทำให้ครอบครัวเขาร้าวฉาน คือต้องเล่าเบสิกก่อนว่า เออผู้ชายเนี่ยเขาเลิกกับภรรยา คือผู้ชายเนี่ยเขาแต่งงานกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็มีลูกกันด้วย แล้วก็เลิก เลิกกับภรรยาเขา แล้วต่อมาไม่นานก็มาเจอลูกค้าครูแล้วก็แต่งงานกัน ทีนี้ก็คือว่า ผู้ชายไม่กลับไปดูดำดูดี ภรรยาแล้วก็ลูกเลย ลูกค้าครูเขาก็แบบ ก็จะแอบงงๆนิดนึงนะแต่มันเหมือนกับว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าอะไรมากหรอกก็คิดว่าแบบว่าเออเขาก็คงจะแบบส่งเสียเลี้ยงดูภรรยาแล้วก็ลูกอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความตรงที่ว่าลูกค้าครูเขาก็แบบ เหมือนกับประมาณว่าเออฉัน ไม่รับรู้เรื่องตรงนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าเหมือนกับคิดว่าแบบ มันเป็นเรื่องที่ผู้ชายเขาแบบ อาจจะทำข้อตกลงอะไรกับภรรยาเขาจะส่งเสียเลี้ยงดูอะไรยังไงก็ไอ้นี่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ก็ไม่ได้สอบถามอะไรก็อยู่กันมาเรื่อยๆก็มีความสุขกันดีแต่ว่ากับแม่สามีเนี่ย ไม่ค่อยลงรอยกันแต่ด้วยความที่ว่าอยู่บ้านกันคนละหลังมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะเป็นเพราะว่าเหมือนกับผู้ชายเขาก็แบบเหมือนแยกออกมาเลยคือเหมือนกับว่าก็ไม่ได้เหมือนกับว่าแยกออกมาแล้วก็มาอยู่ตอนมาอยู่ตรงแถวบ้านลูกค้าครูเลยอะไรประมาณอย่างนั้นคือเรียกง่ายๆว่าก็ไม่ได้อยู่ตรงพื้นที่เดิมที่แบบเออบ้านพ่อแม่ตัวเองอยู่เป็นเพราะว่าภรรยาเก่าก็จะอยู่ในแถวๆนั้นด้วยคือเขาก็ออกมาอยู่ตรงแถวบ้านลูกค้าครูเลย คือเรียกง่ายๆเหมือนกับว่าสองคนนี้ก็สร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันก็ดูมีความสุขดี แต่แม่สามีเนี่ย เขาจะมีความติดใจในเรื่องนี้มากว่า อืมเหมือนกับลูกค้าครูเนี่ย ไปทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกคือลูกค้าครูก็แบบตอนแรกก็มีความรู้สึกแบบว่าเออมันมันไม่โอเคตรงที่แบบ ก็ผู้ชายเขาเลิกกับเมียไปตั้งสองปีแล้วกว่าจะมาเจอเราอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ เหมือนกับมีอยู่ช่วงนึงแม่สามีไม่สบาย ลูกค้าครูก็จะถามว่าไปดูไหมสามีเขาบอกไม่ต้องไปดูหรอกไปดูก็ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเออ ลูกค้าครูเขาก็เออเขาก็ทำงานด้วยงานบริษัทเขาก็ยุ่งนะเขาก็ไม่ได้ไปดู ทีนี้มันก็กลายเป็นว่า เออมันมันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนกับว่าแม่สามีเขานี่ไงแบบใจร้ายไม่เคยมาดูอะไรอย่างเงี้ย แม่สามีเขาก็ประมาณว่าไปเรียกเมียเก่าเรียกภรรยาเก่าผู้ชายมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประมาณแบบเออนี่ไงแบบอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอุ้ยแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเออไปพาลูกมาด้วยสิอะไรเงี้ยเอาก็กลายเป็นว่า ให้ภรรยาเก่าก็พาเด็กมาอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณแบบเออนี่ไงแม่ชื่นใจอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาทีนี้สามีสามีก็โทรกลับมาหาลูกค้าครูนั่นแหละบอกว่า แม่เนี่ย ดันเรียกเมียเก่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือลูกค้าครูเขาก็แบบเอ้าเหรออะไรอย่างเงี้ยคือลูกค้าก็ก็แบบก็อึ้งอึ้งไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วทีนี้ลูกค้าครูก็เลยพูดตรงๆบอกว่าอืมเขาจะให้คืนดีกันเหรอคือผู้ชายเขาก็บอกว่าก็สงสัยแบบนั้นแหละ ลูกค้าครูเขาก็แบบเหมือนกับว่า แม่สามีอ่ะเรียกให้ไปแบบเหมือนกับว่าให้ภรรยาเก่าเนี่ยมาอยู่ที่มาอยู่แบบเหมือนกับว่า มาอยู่กินนอนที่บ้านแม่สามีเลยอ่ะมาอยู่ที่บ้านพ่อแม่ของสามีว่างั้นแหละเหมือนประมาณว่าเออแม่ป่วยก็มาช่วยดูแลอะไรประมาณอย่างนั้นแล้วก็ เออเหมือนกับแกก็แกก็มาอยู่ดูแม่ด้วยกันละกันอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายสามีของลูกค้าครูเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาก็ต้องทำงานเหมือนกันนะมาเฝ้าแม่ตลอดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดแม่บอกว่า เออสมมติ สมมุติภรรยาเก่าชื่อจันกันละกันประมาณว่าในเมื่อจันเขามาอยู่ดูแล้วแม่ก็ดูเข้าไปละกันคือแม่สามีเขาก็บอกว่าเนี่ยแล้วก็เอาเด็กมาด้วยสิแบบจะได้พร้อมหน้าพร้อมตาผู้ชายเขาก็ประมาณแบบว่า จะพามาก็ได้แต่ผมก็คงจะไม่อะไรนะคือทีนี้แบบแม่สามีเขาก็ประมาณแบบอะไรแกทำไมถึงแบบทำเย็นชาอะไรกับลูกตัวเองขนาดนี้เขาก็บอกว่า คือ ต้องบอกว่า ผม ผมก็ไม่ได้เกลียดอะไรเด็กนะแม่อะไรเงี้ยผู้ชายเขาก็พูดอย่างนี้ แม่เขาก็ฟังบอกเอ้ยแล้วแกใช้คำพูดอย่างนี้ได้ไงคือเหมือนกับว่า คือตั้งแต่เลิกกันเนี่ยผู้ชายเขาก็เหมือนกับไม่ค่อยได้ดูแลภรรยาเก่าเท่าไหร่ คือภรรยาเก่ามีลูกผู้ชายเขาก็ไม่ได้สนใจไปดูแม่สามีก็แบบ เหมือนกับว่าก็ก็ว่าตัวเองคือเหมือนกับก็ว่าผู้ชายอะว่าหลงว่าหลงเมียใหม่อะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่ไปดูลูกไม่ไปดูเมียอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เหมือนกับว่า ในช่วงตอนนั้นนะลูกค้าครูก็มีความกังวลเป็นเพราะว่าแม่ผู้ชายเขาก็เรียกไปทุกอาทิตย์เลย ประมาณเหมือนกับว่าจะกอบกู้สถานการณ์ว่าประมาณว่าอย่าไปอยู่กับยายผู้หญิงคนที่แบบแย่งสามีคนอื่นเลยมาอยู่กับลูกกับเมียอะไรอย่างนี้ดีกว่าแล้วทีนี้ลูกค้าครูเขาก็แบบประมาณว่า เหมือนกับพ่อแม่สามีเรียกไปทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับไปจูนความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเออลูกค้าครูก็แบบประมาณว่าพี่กระติ๊บอย่างเงี้ย เขาจะคืนดีกันไหมเนี่ยอะไรเงี้ยครูก็ดูไพ่แต่มันก็ไม่คืนนะก็เลยแบบเหมือนก็เห็นว่าเออเดี๋ยวเขาก็ปีแตกอ่ะ ก็ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งสามีเขาก็ปีแตก ปีแตกจริงๆลูกค้ากลับมาเล่าให้ฟังตอนหลังว่า ก็เลยเหมือนกับว่าตอนที่ เอ่อภรรยาออกไป นอกบ้านอะไรเงี้ยคือเหมือนกับเดินไปซักผ้าหลังบ้านหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย เขาก็พูดกับกับแม่เขาเนี่ยบอกว่าแม่ ผมเนี่ยไม่คืนดีนะ แม่เขาก็เลยพูดบอกว่าเอ้ยถ้าไม่คืนดีอ่ะก็นึกถึงลูกสิอะไรเงี้ย ทีนี้แบบ ผู้ชายเขาก็เลยพูดเลยไงเขาก็เลยบอกว่า ลูกก็ไม่ใช่ลูกผมผมต้องดูทำไมเหรอแม่สามีก็เออ <laughs> แม่สามีก็อึ้งไป คือเขาก็เลยบอกว่าแล้วทีนี้แม่สามีก็บอกอ๋อแล้วทำไมแกไม่บอกฉันอะไรเงี้ยบอกว่าจะให้ไปบอกอะไร คือให้ไปบอกว่าเออ ยายจันนี่มันสวมเขาให้ผมเหรออะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่าผมอุตส่าห์ไม่พูดผมอุตส่าห์ไม่อะไรแล้วเนี่ยคือแบบเหมือนกับว่า ขี้เกียจจะไปประจานแล้วผมเองก็รู้สึกอายด้วยนะผมอ่ะมีเมียแล้วที่เขารักผมแล้วก็ซื่อสัตย์อ่ะแม่ก็น่าจะดีใจด้วย ทีนี้ แม่เขาก็ประมาณแบบจริงเหรอเด็กคนนี้มันไม่ใช่ลูกแกจริงเหรอนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยโอ้ยฉันก็หลงรักมาหลายปีเนาะ ก็บอกแม่จะเอ็นดูเด็กมันก็ไม่เป็นไรเพราะเด็กมันก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ว่า ผมก็ไม่ส่งเรียนไงเป็นเพราะมันไม่ใช่ลูกผมแม่เข้าใจไหมก็บอกแล้วแกทำไมไม่บอกให้ฉันด่าแกมาตั้งหลายปีคือบอกก็แม่ทำไมไม่ถามอ่ะถึงถามจริงๆผมก็ไม่อยากบอกมันเป็นเรื่องที่แบบน่าอายสำหรับผมมากเลยนะผมพยายามจะลืมๆมันไปซะอะไรประมาณอย่างเงี้ยครูก็บอกว่าเออจริงๆคือคือหมายถึงว่าพอตอนหลังแล้วเนี่ยลูกค้าเขาก็มาเล่าบอกเออเขาไม่คืนดีกันจริงๆนะพี่กระติ๊บอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วลูกค้าเขาก็เลยบอกว่า เออก็ตรงนะที่ว่าไม่คืนดีกันจริงๆทีนี้ เออ แม่สามีเขาก็บอกแกก็น่าจะบอกฉันอะไรอย่างเงี้ยคือ ผู้ชายเขาก็บอกว่าไม่รู้จะบอกทำไมอายแล้วก็เห็นหน้าแล้วก็อารมณ์เสียอะไรประมาณอย่างนี้ตอนหลังก็ ผู้ชายเขาก็เลยบอกว่าทีหลังแม่ป่วยก็บอกเดี๋ยวผมจะให้เมียก็คือลูกค้าเนี่ยมาดูแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันเหมือนกับแม่สามีเขาก็ไม่ชอบลูกค้าครูอยู่ดีอะถึงจะรู้เรื่องนี้เขาบอกไม่ต้องหรอกถ้าป่วยฉันก็ ฉันก็จะเรียกคือเรียกเรียกเมียเก่าก็มาดูเองอะ คือเขาบอกว่าจะได้จ่ายมันจะได้มีเงินไปดูแลลูกด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยคือคิดว่าอัธยาศัยเขาคงต้องกันกับ อัธยาศัยเขาคงจะต้องกันกับภรรยาเก่าคือภรรยาเก่าของผู้ชายเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะเออเขาเรียกอะไรนะผู้จาอ่อนหวานลูกค้าครูเป็นแบบ ตรงๆแบบดูแบบตรงๆทื่อๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาถามอะไรก็สวัสดีแม่แม่มีอะไรจะให้หนูดูหรือเปล่าคือลูกค้าครูก็เป็นคนเฉยๆคือเหมือนแบบเป็นผู้หญิงทำงานอะ ก็แต่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่มันเหมือนกับ ก็ไม่ลูกค้าครูก็เป็นคนไม่มีอะไรแต่เป็นคนพูดจาแบบตรงๆอะไรเงี้ยจะไม่ใช่แบบแม่จ๋าแม่จ๋าอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คือเล่าให้ฟังง่ายๆว่าแบบมันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับแม่สามีพยายามจะให้กลับไปคืนดีกับภรรยาเก่าก็คือเป็นเรื่องไพ่หกถ้วยนี่แหละแต่ก็แบบไม่ได้คืนดีที่แรกลูกค้าครูเขาก็กลัวว่าจะไปคืนดีเป็นเพราะว่า เออเป็นไพ่หกถ้วยนะลูกค้าครูก็บอกว่าก็ไพ่หกถ้วยมันแปลว่าคืนดีบอกไม่ใช่ไพ่หกถ้วยไม่ได้แปลว่าคืนดีไพ่หกถ้วยแปลว่าคนเก่าซึ่งหมายถึงจะกลับไปคืนดีหรือไม่คืนดีก็ต้องไปดูไพ่ใบอื่นแต่ในกรณีนี้ก็ไม่คืนดีหวังว่าคงไม่งงกันนะคะถ้าเกิดเล่าแล้วงงเนี่ยต้องขอโทษด้วยเป็นเพราะว่าเหมือนห่างเหินไปนานห่างเหินไปนานในเรื่องเกี่ยวกับการเล่า Tarot the Series การเล่าเรื่องเนาะถ้าเกิดแบบรู้สึกแบบเออเรื่องไม่กระชับหรือว่างงๆเนี่ยต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวจะจะพยายามปรับปรุงในเรื่องตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจอไพ่อะไรที่จะมาเล่าเป็นเรื่องได้เนี่ยก็จะมาเล่าให้นะคะแล้วเนื้อเรื่องอาจจะไม่ไม่ตะกึกตะกักเหมือนคลิปนี้นะคลิปนี้เป็นคลิปการกลับมาใหม่ของ Tarot the Series ก็อาจจะตะกึกตะกักไปบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ